ด้วยจากการที่เราดูทีวีช่องไทยมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ฟังเพลงอะไรของไทยมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็มีเพื่อนเป็นคนไทยเยอะเราได้สนทนาคุยกับเพื่อนบ่อยก็เลย ก็อาจจะเป็นเหตุที่ทำให้พูดภาษาได้คล่องสเปคก็คือ ชอบผู้ชายบุคลิกก็คือเป็นแบบนักธุรกิจเป็นผู้ใหญ่หน้าตาก็ไม่ต้องหล่อมากก็ได้แค่ดูอบอุ่นก็พอ
รายการประเภทหาคู่เนี่ย มันขัดต่อขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของลาวหรือเปล่าคะเพราะปกติสาวลาวอ่ะจะต้องเรียบร้อย ดูไม่เปิดเผยความรู้สึกเรื่องของคู่มาก่อนหรือว่าเรื่องของผู้ชายแต่เนี่ยคือไป
อือฮึ
เหมือนกับไปร่วมรายการเพื่อให้เขาเลือกเราอ่ะเลือกฉันสิอะไรอย่างนี้เลยเนี่ย มันไม่ขัดเหรอจะโดนคนด่าไหม
ถ้าในตามความคิดของต้าโดยตรงปัจจุบันนี้ บ่ฮู้ว่ามันคัดหรือบ่คัดแต่สำหรับต้าคิดว่า มันเปิดโลกกว้างละมันเป็นปี 2017 แล้วเนาะแล้วก็ถือว่าทุกอย่างการใช้ชีวิตปัจจุบันนี้มันเป็น
อืม
AEC ละ ขนบธรรมเนียมเฮาก็ยังอยู่
อืม
เนาะแต่ว่าเฮาก็ ขนบธรรมเนียมของเฮาก็ยังมีอยู่ก็คือการไปวัดไปวาการอย่างทุกอย่างยังเหลือ
อืม
แต่ว่าการที่มาออกรายการ ก็มีอยู่คนที่อาจจะมีแอนตี้น้อยนึงแต่ส่วนหลายเพิ่นก็ยินดีนำที่เฮากล้าแสดงออกเพิ่นก็ ยินดีนำเพิ่นก็ดีใจว่าเฮากล้าแสดงออกข้ามมา ฮอดประเทศไทยมาออกรายการฮอดประเทศไทยอย่างประมาณนี้
อืมคือคนที่มองแบบ มันก็คือรายการทีวีเอง่
แม นมันก็เป็น
ไม่ได้อะไรมากมาย
รายการวาไรตี้อย่างประมาณนี้
อืม อืม
อ่าฮะ
ไม่ใช่แบบมาปิ้งประกาศหาแฟนจริงๆมันก็เป็นรายการถามหน่อยว่าในรายการเนี่ยมันทุกอย่างมันสดตามนั้นจริงที่เห็นหรือเปล่า
แม่นแม่น แม่น confirm เลยว่าสดถ้า
ไม่มีแบบเอ้ยรู้ก่อนจะ นั่นแน่นอนจะอะไรไม่รู้
บ่เพราะว่ากระเจ้าจะให้สดเลยเพราะว่า
อืม
ทุกคนตามบุคลิกภาพของไผมันว่าแต่ละคนมีนิสัยแบบใดให้แสดงออกมาตามจังซั่นเลย
อ๋อพอไปร่วมรายการนะคะเป็นอย่างไรบ้างคะพอผลออกมาแบบเท่าที่ไปลองร่วมรายการแล้ว คิดว่าอยากจะไปซีซั่นต่อๆไปไหม
โดยกะต้องถ่ายไปเรื่อยๆ
อ่า
จนกว่าจะ บ่มีเวลา
อ
ไปถ่ายโดย
ื ม
เพราะว่าเวลาไปถ่ายหนึ่งมามันได้ประสบการณ์ใหม่มันม่วน
อืม
อือฮึ
แล้วเพื่อนๆที่ลาวว่ายังไงบ้าง
หมู่อยู่ลาวเพิ่นยินดีนำหลายแล้วก็ คนทางประเทศลาวก็ ก็ถือว่า 95% ที่เพิ่นมาคอมเมนต์ในเพจใน
อืม
Facebook เพิ่นก็ว่าดีใจนำหลายถ้าติดตามเด้อเชียร์เด้อขอให้ได้คู่เด้อประมาณนี้
อย่างนั้นเลย
<laughs> แม่นน่าฮักหลาย
ได้กำลังใจเพียบเลยนะคะ
แม่นกำลังใจหลายเติบ
หลังออกรายการแล้วเนี่ยถามหน่อยมีหนุ่มๆมาส่งขนมจีบเยอะไหมคะคุณ
โอ้
โหเยอะเลย
หลายเลย
เออ
แฮ่ง ถือเป็นการประกาศตัวเองว่าโสด
เออ
โสดแบบว่าทัวร์ไปเลยจนหลายคนที่จ้องมาบ่กล้าจีบก็เข้ามา
เออ อ่า
แล้วก็มาบอกว่าบ่ฮู้ข้อยคิดว่าเจ้ามีแฟนแล้วข้อยก็เข้ามาจีบตอนนี้ข้อยฮู้ว่าเจ้าโสดจึงออกไปออกรายการประมาณนี้
อ๋อ
<laughs>
ถือว่าประสบความสำเร็จ <laughs> ทั้งทางตรงและทางอ้อม
แม่
นะเออได้อยู่นะคะแล้วก็ทำให้มีคนเข้ามาคุยเยอะใช่ไหมคะ
แม่ ก็มีคนเข้ามาจีบบางคนจนถามว่ายังทันอยู่บ่ขอจีบได้บ่อย่างประมาณนี้
อืม มีสเปคที่ถูกใจเข้ามาบ้างหรือยัง
ยัง
ยังอีก
อือฮึ
ยังรออยู่ยังเปิดรับสมัครอยู่ไหม
แม่น <laughs>
นะยังเปิดรับสมัครอยู่ขอที่ดูเป็นผู้ใหญ่
แม่นละ
ใช่ไหม
หลักๆขอให้เบิ่งเป็นผู้ใหญ่ มีความคิด เป็นผู้ใหญ่พึ่งพาได้
อืม แล้วในส่วนของการที่ คนเขามาจีบเราเนี่ยมีไหมแบบรุกแรงๆแบบว่าต้องขอเจอเลยจะขอแต่งงานเลยมีไหม
ขอแต่งงานเลยบ่มีแต่ว่าลูกแฮงๆนี่มี
ยังไงเขาลุกยังไง
ก็คือแบบมาแล้วแบบปุ๊บปับ ล้มแบบคือประมาณว่าล้มเรื่องอนาคตเลยหั้นนะ
<laughs>
ที่แบบว่าล้มประมาณว่า วางแผนให้เรียบร้อยละ
เออ
ล้มไปช่วงนี้เฮ็ดนั่นนี่ให้ อีกจักปีหนึ่ง2 ปีแต่งงานเลยอย่างประมาณนี้
อย่างนั้นเลย
ก็มี
ถามเราสักคำไหมไม่ <laughs> ถามกันสักคำไหมอะแหม
แมน <laughs>
เออ จู่ๆมาวางแผนอนาคตอย่างนี้เลยคุณวางแผนแล้วตัวเองล่ะมีวางแผนไหมแบบเคยมีฝันไหมว่าชีวิตคู่อยากจะเป็นยังไงแบบมีลูกกี่คนอะไรคุณคิดไหม
โดยคิดวางแผนอยู่
ผู้หญิงทุกคนคิดหมดแหละ
แม่น
อืมคุณอยากมีลูกกี่คน
<laughs> สำหรับต้าประมาณ3 คน
สามคน ขยันมากต้า
<laughs>
<laughs> ต้าเป็นผู้หญิงที่ขยันมาก แสดงว่าเป็นสาวช่างฝันไวหวานพอสมควรนะเนี่ย
อือฮึ
ใช้ได้เลยทำไมถึงอยากมีลูกตั้งสามคนน่ะ
อืมเพราะว่า คิดว่าเนาะตามที่ ครอบครัวตัวเองพ่อแม่ก็มี3
อืม
คน
อ
เพื่อืว่าเป็นการหนึ่งถ้าว่าคนหนึ่งไปเฮ็ดภารกิจตัวเองหรือไปตามหาฝันของตัวเองก็ยังเหลือสองคนที่ยังอยู่นำเฮา
ม ยังดูแลพ่อแม่ได
แม่นเพราะว่าตอนนี้ก็คือเปรียบเทียบใส่ตัวเองตัวเองออกมา
้
ตาออกมาลุยอยู่คนเดียวเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีน้องสองคนที่ยังนำแม่อย่างประมาณนี้
อืม อืม
อือฮึ
เออเธอก็มีเหตุผลของเธอ
เพราะ แม่น
สามคน
ถ้ามีคนเดียวคันสมมุติแต่งงานเพิ่นออกไปก็พ่อแม่บ่เหลือไผมันก็เป็นอิหยังที่อึดอัดมันบ่มีไผอยู่นำ
เออ เออ
อืม
เลยจะอยากจะบอกถึงแฟนๆที่ดูเราอยู่อย่างไรบ้างนะคะ ทั้งชาวลาวชาวไทยที่ส่งกำลังใจให้กับหนูอะค่ะ อยากจะบอกขอบคุณหรือยังไงบ้างเชิญเลย
กะ มาฮอดตอนนี้ต้าเองกะได้มาออกรายการของเอ้ยบุ๋ม ปนัดดาวงผู้ดีเนาะกะถือว่าต้ากะขอขอบใจ พี่น้องชาวลาว อ้ายเอื้อยน้องพ่อแม่เนาะที่ให้กำลังใจและกะ ชื่นชมในบางมุมของต้าเนาะและกะถือว่าสิ่งใดที่ต้าเฮ็ดผิดพลาดไป หรือว่าเฮ็ดบ่ไปบ่สร้างหยังบ่งามก็ขอโทษขออภัยอยู่ในหน้ากล้องนี้เลยเนาะ
ค่ะนี่ก็เป็นคำพูดหวานๆจากใจนะคะ จากน้องผู้หญิงคนนี้นะคะ อย่างน้อยนะคะ เท่าที่รู้เนี่ย เธอน่ารักมากๆ แล้วก็เป็นสาวยุคใหม่ที่ยังคงขนบธรรมเนียมประเพณีของประเทศตัวเองไว้อย่างดีงามนะคะ เธอวางตัวเหมาะสมแหละนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคืออะไรที่รู้ว่าผิดพลาดก็ขออภัยเดี๋ยวแก้ตัวใหม่ แล้วเธอก็ระมัดระวังตัวมากขึ้นด้วยนะคะ แต่อยากจะขอชมว่า ชุดวันนี้สวยมาก
ขอบใจ
สวยมากจริงๆนะคะ เอาเป็นว่า
import เลย
เอา import เลยใช่ไหม
<laughs> ยังบ่ได้กลับลาวก็เลย import มาเลย
อ๋อแหมเห็นไหมล่ะ เพื่อรายการของเราขอบคุณมากจริงๆนะคะ
แม่นแล้ว
แล้วก็สวยจริงๆด้วย ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับสาวลาวคนสวยของเรานะคะ น้องกีตาร์พัฒสรมณีดารัตน์ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบใจ
เอาละค่ะ คุณผู้ชมค่ะ หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับรายการแรงชัดจัดเต็มนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ทางช่อง 20 Bright TV วันนี้ดิฉันดร.บุ๋ม ปนัดดาวงศ์ผู้ดีต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ